สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่าน กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะครับในทุกๆวันจันทร์ของสัปดาห์สำหรับการคาดการณ์สถานการณ์ฝุ่นละอองขนาดเล็กล่วงหน้า เจ็ด วัน ซึ่งวันนี้เป็น อี พี ที่ ยี่สิบ ของรายการแล้วนะครับในลำดับแรกเรามาเริ่มต้นด้วยการดูสถานการณ์ณปัจจุบันผ่านแอปพลิเคชัน แอร์ โฟร์ Thai กันก่อนนะครับเริ่มต้นด้วยพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับวันนี้สำหรับพื้นที่ดังกล่าวนั้นเป็นข่าวดีสำหรับพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับเพราะพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนั้นแทบทุกสถานีเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นสถานีของกรมควบคุมมลพิษก็ดีหรือสถานีของกรุงเทพมหานครก็ดีเกณฑ์คุณภาพอากาศอยู่ในเกณฑ์คุณภาพอากาศที่ดีไปถึงดีบ้าแทบทุกสถานีของพื้นที่เลยนะครับสืบเนื่องจากตอนนี้เราเข้าสู่ช่วงหน้าร้อนแล้วนะครับลมเปลี่ยนจากลมเป็นทิศใต้พัดขึ้นสู่ทิศเหนือนะครับซึ่งช่วยทำให้การพัดพาของฝุ่นละอองดีขึ้นอย่างมีนัยสำคัญนะครับแต่พอเราไปดูสถานการณ์ในพื้นที่ สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือกันบ้างนะครับเราจะเห็นได้ว่าณตอนนี้ค่อนข้างวิกฤตนะครับโดยเฉพาะพื้นที่ภาคเหนือตอนบนซึ่งอยู่ติดกับชายแดนของประเทศเพื่อนบ้านเกณฑ์คุณภาพอากาศส่วนใหญ่นะครับมีแนวโน้มอยู่ในช่วงที่มีผลกระทบต่อสุขภาพเสียเป็นส่วนใหญ่นะครับซึ่งก็คือพื้นที่ภาคเหนือตอนบนส่วนใหญ่นั้นเป็นสีแดงในขณะที่พื้นที่ภาคเหนือตอนล่างนั้นก็มีแนวโน้มที่เริ่มมีส่งผลต่อสุขภาพเช่นกันนะครับก็คืออยู่ในช่วงสีส้มสีเหลืองบ้างนะครับ แต่พอเราไปดูการคาดการณ์สถานการณ์ฝุ่นละอองขนาดเล็กล่วงหน้าบ้างนะครับในช่วง เจ็ด วันต่อจากนี้นะครับสำหรับพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนั้นยังคงมีแนวโน้มอยู่ในเกณฑ์คุณภาพอากาศที่ดีมากไปจนถึงดีนะครับในระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมไปจนถึงวันที่ สาม เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับแต่อย่างไรก็ตามในช่วงปลายของสัปดาห์เราอาจต้องเฝ้าระวังกันบ้างนะครับเพราะอาจจะมีการผันผวนของลมซึ่งอาจจะส่งผลให้มีการพัดพาของฝุ่นละอองข้ามพื้นที่เกิดขึ้นได้นะครับในช่วงวันที่ สาม เมษายนและเมื่อเราไปดูพื้นที่ สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือกันบ้างเราจะเห็นได้ว่าระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมไปจนถึงวันที่ สอง เมษายนนั้น เรายังคงต้องเฝ้าระวังกันเป็นเป็นอย่างยิ่งนะครับโดยเฉพาะพื้นที่จังหวัดชายแดนที่อยู่ติดกับประเทศเพื่อนบ้านได้แก่เชียงรายแม่ฮ่องสอนน่านเชียงใหม่นะครับเรายังคงต้องเฝ้าระวังกันเป็นอย่างยิ่งแต่อย่างไรก็ตามในวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมที่กำลังจะมาถึงนี้นะครับไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า พื้นที่ภาคเหนือตอนบนอาจจะได้รับผลกระทบจากลมมรสุมในในช่วงฤดูร้อนนะครับซึ่งอาจจะส่งผลให้มีการบรรเทาฝุ่นละอองขนาดเล็กเกิดขึ้นได้บ้าง และในช่วงตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมไปจนถึงวันที่ สอง เมษายนนั้น อากาศจะเริ่มเปิดขึ้นนะครับ ลมจะเริ่มแรงขึ้นนะครับ ซึ่งอันนี้จะส่งผลให้การระบายของฝุ่นละอองขนาดเล็ก ช่วยพัดพาออกจากพื้นที่ได้บ้าง แต่อย่างไรก็ตามนะครับ เรายังคงต้องเฝ้าระวังกันอย่างต่อเนื่อง สุดท้ายนี้นะครับ ศูนย์แก้ไขปัญหามลพิษทางอากาศ ยังคงขอความร่วมมือพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับ เป็นอย่างยิ่งเลยในการร่วมด้วยช่วยกัน ลดการระบายฝุ่นละอองจากแหล่งกำเนิดง่ายๆ สอง วิธีที่เราเน้นย้ำกันมาอยู่เสมอนะครับ วิธีแรกก็คือการดูแลบำรุงรักษาเครื่องยนต์จากยานพาหนะของทุกท่าน โดยเฉพาะเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ อย่าลืมเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องกันอยู่เสมอ และวิธีที่สองที่ตอนนี้นะครับ เราต้องขอความร่วมมือพ่อแม่พี่น้องประชาชนกันเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ การงดการเผาในที่โล่ง ตอนนี้ต้องงด อย่างจริงจังกันเลยนะครับ เพราะตอนนี้พื้นที่ภาคเหนือตอนบนค่อนข้างวิกฤตเป็นอย่างสูงเลยนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ศูนย์แก้ไขปัญหามลพิษทางอากาศยังคงขอความร่วมมือพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านในการร่วมด้วยช่วยกันติดตามข้อมูลข่าวสารที่สำคัญจากแฟนเพจศูนย์แก้ไขปัญหามลพิษทางอากาศและแฟนเพจกรมควบคุมมลพิษนะครับ เพื่อที่พ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารสาระสำคัญดีๆ เพื่อไปใช้ในการวางแผนประกอบการดำรงชีวิตอย่างเหมาะสมสำหรับทุกๆกลุ่มนะครับ โดยเฉพาะกิจกรรมกลางแจ้ง แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับ สวัสดีครับ ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรายการของเรานะครับ และอย่าลืมนะครับ การคาดการณ์สถานการณ์ฝุ่นละอองขนาดเล็กล่วงหน้า เจ็ด วัน ติดตามได้ทุกวันจันทร์ของสัปดาห์ หรือทุกวันแรกของสัปดาห์นะครับ แล้วอย่าลืมติดตามข่าวสารดีๆ สาระสำคัญของแฟนเพจกรมควบคุมมลพิษ แฟนเพจศูนย์แก้ไขปัญหามลพิษทางอากาศ ผ่านช่องทางโซเชียลมีเดียของกรมควบคุมมลพิษข้างล่างนี้ได้เลยนะครับ